สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้นะคะ หนูจะมาสอนเพื่อนๆทำ DIY ขนมซูชิ
Brianna's Secret Club.
นี่นะคะคือทุกอย่างที่เราต้องใช้นะคะ
ค่ะ ก็จะมีขนม ที่เราหาซื้อทั้งหมดนี้เราหาซื้อได้จาก
ปัง
เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ
เจลลี่
Jelly Tape ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ Skittles เอ็ม แอนด์ เอ็ ม
Skittles เอ็ม แอนด์ เอ็ม
Kit Kat
Kit Kat แล้วก็ Kit Kat Ball ด้วยนะคะ
สีผสมอาหารเราจะใช้ทำวาซาบินะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคนะคะเราก็จะมาทำข้าวนะคะ
ใช่ค่ะ จากขนมปัง
ใช่ จากขนมปังใช่ค่ะ เราต้องใช้ขนมปังหรือว่าขนมเค้กแบบนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ มาขยำขยำ
ขยำขยำโอเค
ในถ้วยโอเค
เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันดูอันนี้มันดูเหมือนข้าวนิดนึง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยก่อน แล้วก็ขยำอันนี้
ค่ะ
แล้วก็ค่อยผสมกับอันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะต้องแบบว่าสกุชนะ นี้จะเป็นข้าวนะคะ
ใช่ค่ะ นี่คือข้าวซูชิที่ทำมาจากขนม
ต่อไปนะคะ อันนี้ โอเค เรามาใส่กันเลยมันจะเลอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบว่าผสมกับอีกอันนึงก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ นี่นะคะเราได้ข้าวแล้ว และเราก็จะมา
ม้วนโลกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยคิทแคทนะคะ
แคทโอเคค่ะเราเสร็จแล้วไง จะเห็นนิดนึงว่ามันอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาใส่ซีวีดนะคะ
นี่นะคะ เราก็จะใช้เยลลี่ที่มันเป็นเยลลี่เทปนะคะ มาทำเป็น seaweed เพราะว่ามันเป็นสีเขียวคล้ายๆ seaweed เลยค่ะ แล้วก็มาพันรอบขนมปังแล้วก็คิทแคทนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ seaweed เลย คล้ายๆกับซูชิ แต่นี่เป็นซูชิขนม
อืมค่ะ
อ่า พันไว้รอบๆ
รอบๆ แบบนี้นะคะ
แล้วเราค่อยตัดทีหลัง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูตัด
อ่า ตัดเลยค่ะ อ่า
ปึ๊บ
น นี่นะคะ มันก็จะเหมือนซูชิ
ซูชิ
น่าทานมาก ถ่ายไปให้สุดตรงนั้นเลยนะ ตรงที่วางจานนะคะ น่าพอค่ะ
นี้นะคะเราจะมาทำกิกรินะคะ
นิกิริ
<laughs> นิกิรินะคะ และเราจะมาใช้อันนี้นะคะ เราทำข้าวปั้นแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาใส่อย่างนี้นะคะ ง่าย ตอนนี้นะคะเราจะมาทำวาซาบิจากขนมปังที่เหลือนะคะ และก็สีผสมอาหารสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ เราได้แล้ว
นิดเดียวนะคะ
นิดเดียว โอเคพอแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาผสมก็ผสม
ให้เป็นสีเขียวมาเลย
นี่นะคะเราเสร็จแล้ว นี่ก็จะคือขิงแดง นี่คือวาซาบิ แล้วก็นี่คือซูชินะคะ
น่ากินมากเลย
โหน่ากินหนูอยากกินอันนี้ก่อน
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ตกแต่ง
โอเค ตกแต่งกันด้วย เอ็ม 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 Skittles
สกิตเตอ ร์แล้วก็
Kit Kat
คิทแคทปลอมนะคะ
โอเค เรามาเริ่มตกแต่งเลยเนาะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซูชิของหนูนี่ไง
โอ้ยน่าทานมากเลย เหมือนซูชิจริงด้วย
โคนิชิวะ
<laughs> เรามา
กิน
ชิมกันเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มกับ
อันไหนดีคะ
อันนี้
<laughs>
ว้า
ว้ายแม้ว่ามันยากไป ใช้มือดีกว่า
โอเค ใช้มือดีกว่า นี่นะคะ อืม อร่อย
เอาซูชิด้วยสิ
โอเค อืม เอาอันนี้ค่ะ
สกายเลอร์อยากชิมไหม
You wanna eat no sushi? No candy?
โอเคสกายเลอร์ไม่อยากกิน งั้นพี่บีกินคนเดียว
เดี๋ยวหนูจะกินแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเค เราจะดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
ชิมเลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ <laughs>
<laughs>
อืม อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อย
ไปกินนิกิริซูชิ
นิกิริซูชิ
โอ้ยังไม่ได้ลองเลย
แซลมอน
อืมแซลมอนหลับ
เฮ้ย อื
Daddy ด้วย
ม
อืมอืม เอ็ม เอ็น เอ็ม
มันเนมหู
ไม่ลองกับวาซาบิล่ะ
อืม
เอามามิลองกับวาซาบิ
อืมอืม
อร่อยไหม
อืม
อืม ใส่ขิงด้วย
อืม
โอ้ อร่อย
หนูคิดว่าต้องเอาขิงด้วย
อืม
ผมชอบ Skittles ดีกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อ๋อ ชอบ Skittles มากกว่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
อืม
อืม
ทำไม
อืมผลไม้
ฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
อ๋อ เป็นผลไม้ มันไม่ใช่ช็อกโกแลต
อืม
โอเค <laughs> Daddy ไปแล้ว
แบบเดี๋ยวนี้ไปแล้ว ไม่รู้ทำไม น่าจะเพราะว่าอิ่ม ไม่อยากกินวาซาบิ เพราะว่าหนูกำลังจะบอกว่า กินวาซาบิ อาหารอันนี้นะคะ อร่อยมาก มันแบบว่า อิ่มแล้ว กินไม่ไหวแล้ว กินอันนี้ไม่ไหวแล้ว และถ้าเพื่อนๆอยากให้หนูทำอะไร DIY อีก อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe นะคะ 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 บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย